อีกเรื่องต้องถามพี่เรื่องสมาชิกเฟดเฟ่หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันเนี่ยดูบอลกันพอสมควรเอาแบบ
อ่า
ในกลุ่มเนี่ยใครเข้มๆมั่ง คุยเรื่องฟุตบอลเข้มๆแบบแม่นๆอ่ะเวลาวิเคราะห์พูดถึงอะไรแล้วแม่นเหลือเกิน
เรื่องอะไร
เออหรือว่า
อืม
ฟันธงได้เจ๋งๆเนี่ยเวลาพี่เบียร์คุย
ชอบคุยจะชอบคุยกับไอ้ยัด
พี่ยัด
พี่ยัดจะเป็นคนที่มีมุมมองฟุตบอล คล้ายเราที่สุด
อืม
อ่าเออน่าจะเป็นยัดแต่ถ้าเป็นต้าเนี่ยต้าจะน่าหมั่นไส้ ไอ้ต้าฟุตบอลสำหรับผมกับมันคือการทับถมกันและกัน
<laughs> โอเค
อ่า
ชัดเจน
การทับถมเราเออมันก็ดีนะที่มีคนทำตัวน่าหมั่นไส้สักคนหนึ่งอ่ะ
เออเออ
มันก็เป็นสีสันดี
อืม
เวลาที่มึงอย่าพลาดก็แล้วกันมันจะสนุกกับการแบบได้แซวมึงอ่ะ <laughs> เออ
อืมอืมอืมโอเค
ก็ฉะนั้นคนหนึ่งถ้าคุยน่าจะเป็นไอ้ยัด
อืม
ไอ้ยัดคุยสนุกนะ
พี่ยัดไปเห็นแบบ
ใช่
ยกตัวอย่างให้ดูหน่อยเวลาคุยกับพี่ยัดเรื่องฟุตบอลเป็นไงอ่ะถ้าพี่ต้าเนี่ยเราเห็นภาพละ
ยัด เราเห็น เราเห็นยัด เราเชื่อว่ามีหลายคนก็คิดว่าพี่ยัดเนี่ยเป็นคน ตลกเป็นคน loser
อืม
เป็นคนอาจจะเซ่อเซ่อซ่าซ่าด้วย character ที่ออกไปแต่จริงๆแล้วยัดเป็นคน
อืม
ฉลาดนะ
ครับ
ยัด
อ่า
มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีการวิเคราะห์ที่สนุกอย่างชัยโสโลหรือว่าอย่างเฟสเฟ่เนี่ยยัดก็เป็นครีเอทีฟที่ดี
อืม อืม
เป็นผู้นำที่ดีด้วย
โหหลายคนไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่คนจะไม่เห็นภาพนี้เพราะว่าภาพพวกนี้มันไม่ตลก <laughs> ยัดก็จะ
อืม อืม
present อีกแบบนึงที่คนอยากจะเห็นอะไรเงี้ย
อืมอืม
นั่นแหละ พอเราไปคุยเรื่องฟุตบอลเนี่ยยัดมันจะมีตรรกะ
อืม
ก็จะสนุกหน่อยก็จะมีวิเคราะห์ก็จะเชิงแบบเนี้ย
โอเค แบบพี่เลย
ใช่ก็ประมาณเดียวกันคล้ายๆเดียวกันก็จะคุยได้ยาวหน่อย
ไทป์เดียวกันอ่ะ อ๋อ สายลึกเลยอะ
ไม่รู้ลึกหรือเปล่า
ว่ากันมา นิวคาสเซิลอ่า
อย่างคนแต่เขาก็นิวคาสเซิล
โอเคแต่ถ้าทับถมมันๆก็กับพี่ต้า
นิวคา อ่าสีสันก็ไอ้ต้าไป
<laughs> ผม ผมว่าถ้าอย่างนี้วีรกรรมเวลาดูบอลด้วยกันต้องกับพี่ต้าแน่เลยอะ